อ้าวไข่แลนนี้เหรอคะทุกคน สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วกับ Wilaiguyสะใภ้UK ค่ะทุกคน เป็นจังไดสบายดีกันหรือเปล่าคะ เช่นเคยค่ะทุกคน เช่นเคยกับตำแตง แล้วก็ขนมจีนนะคะทุกคน มาค่ะ กินหยังกะซ่างกะบ่หวิดส้มตำค่ะ ช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้ค่ะทุกคน กินส้มตำแบบ โอ้ย ขาดบ่ได้อ่ะ เป็นแบบนั้นเลย ไผเป็นคือ Wilaiguyแน่คะทุกคน และจานนี่บ่แม่นจานน้อยๆนะ ไข่อีกสองหน่วยค่ะ ขาดไม่ได้จริงๆค่ะ กับส้มตำนะคะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดู สิมา ย่านเหี่ย เหี่ยคือหมู่บ้านนะคะ มา เดี๋ยววางนี่ก่อน จานใหญ่ๆกันไปเลยค่ะทุกคน นี่ สีสัน จะบอกว่าสีสันนี่ สุดยอดมาก วันนี้มีความสุขมากเลยค่ะทุกคน เพราะหยัง ทำงานหนักงานเหนื่อยแต่คุ้มค่าแรงค่ะ นี่แหละคือการทำงาน ถ้าสมมุติว่าหลายห้องก็จริง แต่เฮาคุ้มกับการทำงาน มันก็มีแฮงเนาะค่ะ มันก็ชื่นใจ บ่แม่นเมื่อยเมื่อย แต่ว่าเฮ็ดงานได้หน่อยชั่วโมงแบบนี้นะคะ ชีวิตคู่เด้อค่ะทุกคน เราเลือกแบบไหนเราก็ได้แบบนั้น อันนี้เรื่องจริงนะคะ เราเลือกแบบไหนเราก็ได้แบบนั้นจริงๆ เรารู้นะ ทุกคนฮู้ค่ะว่าการที่ว่าชีวิตคู่ การที่มีคู่ชีวิตคู่ของเฮานี่เป็นแบบใด ทุกคนฮู้ค่ะ มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะอยู่ เราจะไป เราจะทนอยู่ เพราะเรา บางเทื่อเฮาก็คิดว่าเฮาได้อยู่นำกันมาแล้ว เฮาบ่อยากสิไปหาผัวใหม่ประมาณนั้นเนาะ บางคนก็อาจจะเป็นคือที่ Wilaiguyคิด การที่ว่าสิแต่งงานกับไผสักคน มันรู้สึกว่ามันคือชีวิต ถ้าเฮายัง มันคือชีวิตหนึ่งที่มันรู้สึกว่าเฮาบ่อยากแบบมีเรื่อยๆแล้ว เพราะการที่ว่า Wilaiguyก่อนหน้านี้ตอน Wilaiguyวัยรุ่นเนาะ ตอนนี้ก็เข้าเลข 4 แล้ว Wilaiguyก็ต้องคิดหลายขึ้น แล้วการที่ว่าความคิด Wilaiguyน่ะ มันไม่ได้อยู่กับผู้ชายมาก คือมันก็มีบ้าง แต่เว้าถึงว่ามันคิดถึงอนาคตมากกว่า มันคิดถึงอนาคตมากกว่าการที่สิคิดถึงเรื่องผู้ชายเนาะค่ะ สิเฮ็ดจั่งใด ไปคิดแต่เรื่องผู้ชายน่ะ สิได้กินบ่ แม่นบ่คะ คิดถึงว่า แต่เว้าถึงว่าการที่อยู่เมืองนอก มันก็ถือว่าเป็นการโชคดีของเฮาอีกแหละ แซ่บ ขนาดกินแต่ผักก็ยังแซ่บเนาะ โดนน้ำไปหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวสิกินนำจ่มไปนำเด้อค่ะทุกคน อยากมาเว้าสู่กันฟังดอก เหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิมกับส้มตำ มาค่ะ แซ่บอีหลีค่ะ เดี๋ยวสิกินไอ้เส้นไปก่อนดีกว่า คันเอาไปใส่ผักนะมันเหี่ย ขออนุญาตด้วยค่ะ จะวุ่นวายแหน่กับช้อน ทั้งช้อนทั้งไม้ทั้งมือเด้อบัดนี้ อื้อหือ สามีว่า Wilaiguyอ้วน เว้าไปเว้ามาก็เว้าเรื่องนั่นบ่จบ เว้าเรื่องผัวเนาะ อ่ะ กลับไป กลับไป แซ่บ แซ่บแบบหยุดบ่ได้ ชีวิตคู่ก็เลือกใครเลือกมันเนาะค่ะ บางคนเนาะ บอกถึงว่า ทุกครอบครัวเลยค่ะ ทุกคนทุกครอบครัว บ่ว่าไผ ถ้าเฮาได้ใช้ชีวิต เฮามีชีวิตคู่ เฮามีลูกมีเต้า เฮาก็เริ่มมีปัญหาแล้วล่ะค่ะ การที่ว่ามีแฟนซื่อๆ น่ะ เฮาจะยังบ่ค่อยปานใดดอก สำหรับบางคนเนาะ แล้วอันนี้คือแล้วแต่ความคิดคนเนาะ ความคิดคนเรามี แต่ละคนมีความคิดแตกต่างกันได้ บ่มีไผคิดหยังคือกันหมดดอก แต่บอกถึงว่าความคิด Wilaiguyก็บ่ได้มีแบบว่าเจาะจงนะคะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่ Wilaiguyรู้สึกว่าความคิดเจ้าของนี่เปลี่ยนไปได้ตลอด แต่อันนี้เรื่องจริง เปลี่ยนไป เปลี่ยนไปเรื่อยๆ มื้อนี้มาเว้าให้เจ้าฟังจั่งซี้ มื้อหน้าข้อยก็มาเว้าให้เจ้าฟังใหม่ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ บ่ได้ว่าตอแหลเลยค่ะ ไม่ใช่ว่าพูดโกหก แต่ว่ามันความคิดมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ คือรถไขโอ่งประมาณนั้นแหละ <laughs> มาเด้อค่ะ ชีวิตคู่เฮาเลือกแล้วเฮาก็อยู่นำกันไป คันอีหยังบ่หนักหนาหลาย บ่มีไผดีเป็น 100% แม้แต่ตัวเราเอง มื้อนี้จักเว้าหยังดอกเด้อค่ะ เป็นแบบทำนองแบบจ่มๆ แหน่ แต่ก็มีความสุขนะคะ ไปทำงานมีความสุข วันไหนไปทำงานมีความสุขแล้วก็เฮาก็สดชื่น มีแฮง เมื่อยขนาดใดเฮาก็มีแฮง ซูดๆ ซาดๆ อีกแล้ว เริ่มซูดๆ ซาดๆ อีกแล้ว จะเผ็ดนิดนึง เผ็ดหรือบ่เผ็ดก็เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ อ้าว อยู่บ่อยู่ก็ปวดเข่า มื้อนี้ไปทำงาน แล้วหิวน้ำมาก Wilaguyซื้อน้ำชูกำลังเนาะ ไปดื่ม แล้วบัดนี้หิวแฮง ไปซัดซัดซัด โอ้ แน่นหน้าอกเลยค่ะ โอ้ย สีสันนี่ไม่ค่อยเผ็ดมากหรอกค่ะ แต่ว่า Wilaguyใส่พริกแห้งนะคะ ก็เลยจะเป็นคือเผ็ด แต่ Wilaguyเป็นคนที่กินอะไรก็แบบนี้แหละค่ะ อากาศเริ่มอุ่นมาแล้วค่ะทุกคน ดีใจ อากาศนี่เริ่มแบบดีขึ้น รู้สึกว่าอากาศอุ่น เริ่มอุ่นขึ้นก็คิดฮอดเมืองไทยอีกแล้วค่ะ คิดฮอดพ่อฮอดแม่อีกแล้ว เวลาวิ่งไปไวแฮง แป๊บเดียวตอนนี้จะเป็นจักโมงแล้วนี่ โอ้ย ว่าแต่ทุ่มค่ะทุกคน 2 ทุ่มแล้ว 2 ทุ่มแล้วยังแจ้งอยู่นะคะนี่ จะบอกว่า 2 ทุ่มแต่ว่ายังสว่าง พรุ่งนี้ก็จะไปทำงาน โชคดี มีงานทำ งานคือเงิน เงินคืองาน บ่อยากเสี่ยง งงเขาเจ้า เขากินไปไหนเนาะ กินแบบคำใหญ่ๆ อะ เดี๋ยว ขออนุญาตไปกินต่อก่อนนะคะทุกคน คลิปจะยาวค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย